สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องอีสานกินแซ่บมาอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้แมวสิพามากิน หมกหม้อเนาะจ้าปลาหมกหม้อ ไอ้ บ่มีใบตองเนาะจ้าก็เลยหมกหม้อเนาะจ้าพี่น้องจ้ามากินนำกันเลยเนาะจ้าบ่เว้าหลายย้ายห่างจ้าย้ายสถานที่หลายหม่องแล้ว <laughs> มากินนำกันเลยเนาะจ้ากะผักแกล้มก็สิมีผักทั่วไปนั่นเนาะจ้าสลัดไอ้ปาปริก้าเนาะจ้าก็สิมีอัน radish ไอ้นี่ก็สิเป็น น้ำพริกเนาะจ้าน้ำพริกไอ้ปลาย่างเนาะจ้า มามาจ้าน้ำพริกปลาย่างกับหมกหม้อปลานิลเนาะจ้ามากินนำกันเนาะจ้าพี่น้องจ้ากะสิมีข้าวเหนียวเนาะจ้า กะสิปั้นข้าวเหนียวของเฮามาไว้นี่เนาะจ้า มาจ้ากินนำกันเลย หิวข้าวหิวข้าว ซดแกงก่อน แซ่บแซ่บ มากินนำกันเด้อจ้า อืม คำเข่าตุ๋ยเลย หมกหม้อแซ่บๆจ้ะใส่ต้นหอม ใส่ข่าตะไคร้ อันนี้ก็ ข้าวเหนียวก็เหนียวอีหลีเนาะ เสียงหน่อย อืม หมกหม้อใส่น้ำหลายปานแกงป่า อืม ปลานิลตอนใหญ่ๆ ปลานิลอยู่นี่สิบ่มี มีหนังพี่น้อง เขาสิลอกหนังมาให้อย่างดี ก็ง่ายกับเราเนาะ อืม หิวข้าวคือเก่าจ้ะ เลิกงานมาแล้วก็หิวข้าวคือเก่า หมกใส่ ต้นหอม ข้าวเหนียว เหนียวติดมืออ่อนตอน แซ่บ อืม คำตาเหลือกก่อน อืม หมกปลานิลได้ซดน้ำเอา อืม เพิ่มข้าวอีกปั้นหนึ่ง น้ำพริกปลาย่างก็แซ่บแซ่บ ลูกโดดครับพี่น้อง ไป อืม แซ่บจ้ะอาหารบ้านเฮาเนาะกินยามใดก็แซ่บยามนั้น คิดฮอดบ้านก็กินอาหารอีสานเนาะ ดัดแปลงใส่เอา เครื่องครบบ่ครบ เครื่องครบบ่ครบก็ ดัดแปลงใส่เอาก็แซ่บคือเก่าว่าแต่เครื่องปรุงเรามีเนาะพี่น้อง อิ่มแล้วจ้าอิ่มแล้วจ้าพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปมื้อนี้ กับไอ อุปลานิลใส่หม้อเนาะจ้าพี่น้องจ๋ากับไอ้น้ำพริกปลาย่างเนาะแซ่บๆนัวๆแซ่บอีหลีอีหลอนะจ้าพี่น้องจ๋าถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ถูกใจกดแชร์กดกระดิ่งติ๊งๆเด้อจ้าพี่น้องจ๋าเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆไปของแมวนะจ้า สำหรับมื้อนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะจ้าขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมนะจ้าจังพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะจ้า บ๊ายบายค่ะ